สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนอีกคือเก้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีสุกูสุคนเนาะค่ะเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ใส่เสื้อ วันนี้รู้สึกบ่ค่อยสดชื่นไหมพี่น้อง รู้สึกแบบเป็นเพลียๆไหมคะเมื่อคืนนอนไม่หลับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นอนไม่หลับ ทำตัวเลขเสร็จแล้วก็ไปนอน ประมาณ สี่ทุ่มจะห้าทุ่ม ง่วงมาก พอไปนอนอีหลีไหมพี่น้องนอนไม่หลับไหมคะพอไปนอนอีหลีนอนไม่หลับนะคะ อ่าก่อนอื่นก็ สวัสดีทุกท่านนะคะขอสวัสดีทุกท่านอีกรอบเนาะค่ะเนาะ และก็ขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมในช่อง เอ่อ เรื่องเล่าข่าวสาวผู้ไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้เป็นวันที่สามสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องมาบอกตัวเลขแฟนคลับค่ะพี่น้องค่ะนะคะต้องมาบอกตัวเลขให้แฟนคลับทุกคนเด้อ เพราะว่า ตัวเลขของเรามันมัน จะต้องบอกทุกวันนะคะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้รู้สึกว่าหน้าดำพี่น้องหน้าดำแต่เมื่อวานแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยสบายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะคะพี่น้องเนาะ ก็เลยเป็นไม่รู้เป็นยังไงวันนี้เป็นไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ แต่ก็สู้ๆนะคะสู้ๆพี่น้องขอบคุณทุกคนด้วยค่ะเมื่อวานที่ใครเข้ามาในไลฟ์แล้วก็ให้กำลังใจนะคะใครเข้ามาในไลฟ์แล้วก็ให้กำลังใจนะคะก็ ขอบคุณมากนะคะ เมื่อวานเราก็บอกแฟนคลับไปเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเมื่อวานบอกแฟนคลับไปเหมือนเดิมสำหรับตัวเลขนำโชคนะคะของแต่ละนอยนะคะ ถ้าใครอยู่ด้วยก็จะได้ เอ่อตัวเลขนำโชคนะคะเมื่อวานนี้สำหรับใครที่เข้ามาในไลฟ์สดนั้น ให้ไปห้าตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวเลขก็มีเข้า มีหลุดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้หลุดนะคะตัวเลขนำโชคเข้าตลอด แต่วันนี้นะคะสำหรับตัวเลขนำโชคที่เราคัดสรรมาพิเศษมีห้าตัวเหมือนเดิมค่ะจะมาบอกแฟนคลับเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานมีใครโชคดีบ้างนะคะสำหรับฮานอยพิเศษล่างออกศูนย์เจ็ดบนออกหนึ่ง สองเจ็ดพี่น้องจ๋านะคะสำหรับของเราฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้หลุดนะคะสำหรับฮานอยปกติ ปกตินะคะก็คือ ล่างออกหกสามบนออกเก้าห้าสี่นะคะ หกสามของเรานั่น เมื่อวานของเราเข้าไปก็คือ เลขหกสามนะคะสำหรับช่องเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยก็คือช่องนี้เพราะว่า หกคู่เด่นเข้าไปก็คือหกสามนะคะหกสามก็คือเข้า เอ่อของฮานอยปกตินะคะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามีไผถูกบอถ้าใครถูกก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้หน่อยนะว่ามีใครถูกไหมนะคะ ของเราอ่ะเมื่อวานนี้น่ะ ของเราเมื่อวานนี้ของฮานอยปกติน่ะเราให้วิ่งลูด สี่เราให้วิ่งลูดสี่รองเก้านะคะ สำหรับใครที่วิ่งลูดสี่ก็เข้าไปนะคะเพราะว่า เออเลขเจาะมันเข้าหกสามก็เข้าของตัวเลขนำโชคอยู่แล้วนะคะแล้วก็ เอ่อเก้าห้าสี่นะคะสำหรับใครวิ่งลูดสี่ก็ได้ไปเต็มๆนะคะพี่น้องจ๋านะคะส่วนเลขเก้าก็เข้าเลขวิ่งห้าเอ้ยวิ่งเก้านะคะเก้าห้าสี่พี่น้องนะคะ ตัวเลขนำโชคก็เข้าไป สองตัวก็มีเลขสี่กับเลขเก้านะคะเมื่อวานนี้ ฮานอยพิเศษเข้าไปเลขสองนะคะตัวเลขนำโชคส่วนฮานอย ฮานอย วี ไอ พี เข้าไปหนึ่งตัวก็คือเลขหกนะคะ เมื่อวานนี้สำหรับวิ่งลูดของฮานอย วี ไอ พี เข้าแต่เลขหกล่างออกหกหนึ่งบนออกหกสองเจ็ดจ้ะพี่น้องไม่รู้ว่ามีไผถึกบอเนาะคะ ถ้าเกิดมีไผถือก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะสำหรับตัวเลขนำโชคเมื่อวานนี้เข้าไปทั้งหมดก็คือสี่ตัวนะคะพี่น้องหลุดไปก็คือเลขแปดนะคะหลุดไปก็คือเลขแปดนะคะ สรุปแล้วเข้าไปสี่ตัวตัวเลขนำโชคแล้วก็หกสามเจาะเข้าไปเต็มๆเด้อตัวเจาะนั้น หกคู่เด่นนะคะเจาะไปที่หกสามนะคะก็ดีใจกับสุกูสุกคนเด้อพี่น้อง วันนี้รู้สึกไม่รู้เป็นยังจังไหนพี่น้องเป็นรู้สึกไม่ค่อยสบายนะ รู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ โอเคนะคะสำหรับตัวเลขนะคะถึงจะไม่สบายยังไงก็จะมาบอกแฟนคลับเด้อ ตัวเลขนำโชคนะคะก็มีห้าตัวเหมือนเดิมนะคะฝากไว้เป็นแนวทาง อีกนะคะฝากไว้เป็นแนวทางอีกเหมือนเดิมนะคะพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขที่ให้ในวันนี้ก็จะมี แปด เก้า สอง ห้า สาม แปด เก้า สอง ห้า สาม นะคะส่วนหกคู่เด่นพี่น้อง ส่วนหกคู่เด่นในวันนี้นะคะวันนี้วันที่สามสิบพฤษภาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบส ม แปดห้า แปดสาม หกสอง หกห้า เก้าเก้าและแปดสามนะคะ แปดห้า แปดสาม หกสอง แล้วก็เก้าห้า เดี๋ยวปิดโทรศัพท์ เก้าเก้าและแปดสามนะคะมีใครจดท่านบ่น้อบาทนี่ ตัวเลขนำโชคก็คือแปดเก้าสองห้าสาม และ แปด ห้า แปดสามหกสองเก้าห้า เก้าเก้า แปดสองนะคะพี่น้องจ๋านะคะก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสุกุสุคนพร้อมค่ะขอให้พี่น้องสุกูสุคนน่ะโชคดีนะคะพี่น้องกะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะวันนี้รู้สึก <laughs> วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ไหม มันเหมือน มันเหมือนจะหงุดหงิดนิดนึงอะพี่น้องมันเป็นหน้าเป็นหน้าดำๆอย่างไรบนนี้ทาแป้งแล้วหน้าก็ยังไม่ขาวนะ รู้สึก รู้สึกไม่ค่อยดีวันนี้นะคะไม่รู้ไม่รู้มันมีเซนส์ข้างใน มีเซนส์ว่าจะมีอะไรมาหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวเลขมั่นใจคือเก้าค่ะพี่น้องตัวเลขมั่นใจเหมือนเดิมนะคะว่าตัวเลขเราวันนี้เราน่าจะ เข้าหนาเข้าหนานะคะ <laughs> วันนี้เราน่าจะเข้าหนาถึงเราจะไม่มีกำลังใจหรือเราจะซีเรียสเราจะทำตัวเองให้สดชื่นร่าเริงนะพี่น้องเนาะให้เราถือ ถูกทุกวัน <laughs> ถูกทุกวันนะคะสำหรับใครที่ถูกไม่ถูกคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมานะคะสำหรับใครที่ ยังไม่มีที่เสียงก็โชคลาภก็ไปดูให้ด้วยนะคะใต้คลิปวิดีโอช่องเจ๊ตังคนภูไทยแปะลิงก์มาให้แล้วนะจ๊ะแอดไลน์เข้าไปเด้อนะคะแล้วก็ฝากติดตามเพจเจ๊ตังคนภูไทยกดเข้า กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องต้องเข้าไปกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เอ่อแล้วก็ฝากไว้ทุก สี่ช่องนะคะ ฝากไว้ทุกสี่ช่องทางด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปดู นะคะต่อไปนะคะก็ ไปดูช่อง เรื่องเล่าข่าวสาวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เมื่อนี้นั่น ว่าจะออกไปข้างนอกว่าจะไปหาน้องเฟนอีกรอบไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะคะว่าจะไปหาอีกรอบว่าจะไปซื้อขนมให้ว่าจะไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ ได้ยินน้องเฟนบอกว่าอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อยากกินแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เว้าเป็นภาษาผู้ไทยอยากกินแฮมเบอร์เกอร์เพิ่นว่าสินะเนาะแอดก็เลยว่าเออ ใกล้เลขออกแล้วสิเอาแฮมเบอร์เกอร์ ไปให้น้องเธอน้องอัน เอ่อเว้าโน่นนี่นั่นให้ฟังนะคะกะเฮ็ดเพื่อแฟนคลับอยากให้แฟนคลับเอ่อมีโชคนะคะ มีโชคนะคะ พี่น้องสำหรับตัวแอดเองอันบ่ได้อันเสี่ยงโชคลาภหลายเด้อพี่น้องเด้อแอดอันคลิปด้วยความ เอ่อเอ็ดคลิปด้วยความอยากเฮ็ดแล้วก็อยากนำโชคเอ่อให้แฟนคลับอีหลีค่ะอย่าคือหาหน่อยนี่เอ็ดก็บอกพี่น้องเด้อเอ็ดบ่ได้ซื้อจากบาทนะ เอ็ดไม่ได้ซื้อสักบาทนะคะเอาตัวเลขให้แค่เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคนนะคะที่เอ่อมีน้ำใจนะคะมีน้ำใจสนับสนุนช่องมานะคะขอให้บุญกุศลที่ท่านส่งมาให้นั้นคืนไปยังท่านนะคะสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าเด้อพี่น้องหรือว่าเป็นล้านล้านนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็บอกแฟนคลับไว้นะคะว่า แอดไม่ได้ เสี่ยงนำนะให้แต่ตัวเลขนะคะก็ฝากไว้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ และแฟนคลับก็ดูโฆษณาให้แค่นี้ก็ ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปพี่น้องไปไปเจอกันอีกช่องหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลา <laughs> ไปแล้วค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะในตัวเลขนำโชคในวันนี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ